วันนี้นะคะพี่นิกก็จะมาย้ำกับพี่ๆน้องๆแรงงานแล้วก็นายจ้างทุกท่านนะคะ ว่าตอนนี้มีบุคคลที่แอบอ้างเป็นทีมงานของป้าไน้แล้วก็พี่นิกเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ให้ระวังกันด้วยนะคะ แอบอ้างว่าเก็บเอกสารนอกสถานที่นะคะ เป็นทีมงานของพี่นิกและป้าไน้นะคะ จริงๆนะคะพี่นิกและป้าไน้เนี่ยไม่มีการเก็บเอกสารนอกสถานที่ใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าจะมีนะคะ ก็จะมีพี่นิกหรือป้าไน้ไปด้วยทุกครั้งนะคะ และในส่วนของเบอร์โทรศัพท์อีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาจะใช้เบอร์โทรศัพท์คล้ายๆกับเบอร์ป้าไน้และเบอร์พี่นิกเลยค่ะ ที่ลงท้ายด้วย 4944 นะคะ ถ้าอยากจะติดต่อนะคะ ให้ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ป้าไน้ค่ะ เบอร์ 086-3554944 ป้าไน้เป็นคนรับสายคนเดียวเลยจ้า แล้วก็อีกเบอร์นะคะ 097-429-4944 อันนี้ก็เป็นเบอร์พี่นิก พี่นิกรับสายคนเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็พี่นิกนะคะ ก็จะมีทีมงานนะคะ ดังต่อไปนี้ก็คือเดี๋ยวพี่นิกจะขึ้นรูปให้แต่ละคนนะคะ ว่าทีมงานของพี่นิกมีแค่นี้ค่ะ นอกเหนือจากนี้ไม่ใช่ค่ะ คือบุคคลที่แอบอ้างนะคะ